สวัสดีครับผมอยู่ที่อาสุไบอ่ะ นี่เราอยู่กับค่ายปีกนกแล้วครับผมเป็นสาย naked นะครับเป็นเจ้า CB 650F ครับผมปีนี้ไม่แน่ใจว่าปี 18หรือ19น่าจะแจ้งรายละเอียดทีก็น่าจะเป็นตัวหน้า LED แล้วนะ อันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาครับผมก็เอามาถ่ายก่อนนะรายละเอียดก็ยังไม่ได้ดูเลยเล่มเริ่มอะไร โอเค ของแต่งพอมีมานิดหน่อยนะ ด้านหน้าจะเป็นไฟ LED แล้วนะฮะโอเค ไล่มาก็จะเป็นมือคลัตช์มือเบรกแต่งนะซ้ายขวาครับผมแล้วก็มี กันล้มซ้ายขวาของ K2 นะเนี่ยเครื่องครอบแข็งอะไรไม่มีตำหนินะครับ ท่อเป็นของ ลาซิฟออนออกมาเป็นปลายยี่ห้อ MF นะ เออเป็นกระป๋องคาร์บอน โอเคยางหลังยังเหลือๆใช้งานได้อยู่ยาวอยู่นะครับ โซ่เตอร์ใช้งานได้เดี๋ยวขัดให้อีกทีหนึ่งให้ใหม่ๆอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ด้านนี้ก็มีกันล้มเหมือนกันนะ โอเค เบาะกิ๊บกิ๊บนะครับ ไม่มีรอยขาด โอเคนะมีอะไรอีก ยางหน้าก็ยังเหลืออยู่นะ โอเค ดูเลขไมล์กันคันนี้ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่16,000เองนะครับผมก็ก่อนส่วนรถเราสวิตให้แล้วนะ เปลี่ยนถ่ายมันเครื่องใช้น้ำหน่อยเย็น พวกไฟเบรก พวกน้ำมันเครื่องหลายๆ โอเค อ่ะ ฟังเสียงดีกว่า นี่เป็นรอบเดินเบานะฮะ มาเบิ้ลหน่อยนี่มาเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยเออ เดี๋ยวเราให้ น้องวิทยาเบิ้ลให้ฟังฮะ รอบต่ำๆฮะรอบสูง โอเคครับผม ของแท้ <laughs> คันนี้ออกรถรายละเอียดเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งนะจำไม่ผิดออกรถประมาณ ไม่15,000 19,000หรือว่าประมาณ 9,000นี่แหละจำไม่ได้ละเดี๋ยวลงให้อีกทีหนึ่งถ้าใครสนใจฮะติดต่อทางเพจอาซุบาย หรือเซลที่ขายอยู่ได้เลยนะคันนี้ได้ไปก็อย่างที่บอกนะฮะก็รถใหม่16,000เองเนาะ ก็สภาพก็ยังโอเคนะฮะเรียบร้อยแล้วก็ ประมาณนั้น โอเคไงฝากเจ้า CB 650ด้วยคันนี้ด้วยครับผม สวัสดีครับ